นะฮะโครงการทหารพันธุ์ดีคืออยู่ในค่ายทหารอยู่แล้วอะครับแต่ก็ต้องพัฒนาเรียนรู้อยู่ตลอดนะถึงแม้ว่าจะเป็นทหารก็ตามในเรื่องของการทำการเกษตรก็ต้องรู้จักวิธีอะไรที่มันถูกต้องนะฮะเจ้าหน้าที่ทหารประจำโครงการทหารพันธุ์ดีกองพันทหารราบที่2กรมทหารราบที่8ค่ายมหาศักดิพลเสพนะฮะที่อำเภอชุมแพขอนแก่นเนี่ยเขาช่วยกันทำปุ๋ยหมักชีวภาพใช้ในโครงการนี้แหละซึ่งเขาได้รับคำแนะนำนะฮะจากสถานีพัฒนาที่ดินขอนแก่นสำนักงานพัฒนาที่ดินเขต5กรมพัฒนาที่ดิน
ใช่
เข้ามาให้คำแนะนำว่าพื้นที่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงไหนมีดินอะไรยังไงบ้างทำปุ๋ยหมักเลยนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งโครงการของสำนักงานพัฒนาที่ดินเนี่ยที่เขามาเผยแพร่องค์ความรู้นะครับทหารบอกขอบคุณมากๆเลย เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีปุ๋ยหมักใช้กันเยอะขนาดเนี่ย
ค่ะ
โอ้นะฮะแล้วนี่เขาก็เลยทำกันอย่างเต็มที่เลยนะฮะเพื่อผลิตปุ๋ยหมักแบบกลับกองเอาไว้ใช้ใส่พืชผักในแปลงปลูกโครงการทหารพันธุ์ดีของหน่วยต่อไปโอ้โหผมเชื่อเลย
ประหยัดค่าปุ๋ยได้เยอะเลย
ใช่ไหม นี่ของกองพันทหารราบที่2กรมทหารราบที่8ค่ายมหาศักดิพลเสพที่ขอนแก่นผมว่าอีกไม่นานผลผลิตดกแน่นอน
ค่ะและหลังจากนี้ที่นี่ก็จะเอาความรู้เนี่ยไปแจกจ่ายให้กับชุมชนได้ต่อด้วยเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยโครงการทหารพันธุ์ดีก็จะเป็นศูนย์การเรียนรู้ให้กับชุมชนบริเวณโดยรอบด้วยยุคนี้นะมันเป็นยุค up skill re skill นะอะไรที่เรายังไม่รู้เราต้องเติมตัวเองให้รู้ใช่ไหมแต่อะไรที่เรารู้แล้วก็ใช่ว่าความรู้จะไม่มีวันเก่านะมันจะมีความรู้ใหม่ๆให้เราต้องแบบเรียนรู้ใหม่อยู่ตลอดเวลาแม้แต่เรื่องของการทำปุ๋ยเรื่องของการทำเกษตรมีข่าวดีมาบอกสำหรับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ภาคอีสานค่ะ
ครับ